สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับเชิญชมรถสวยๆสภาพงามๆมาฝาก1คันนะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับกับ Nissan Sylphy นะครับรถบ้านแท้มือเดียวปี 2013 เป็นตัวท็อปนะครับคันนี้ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์สีสวยๆนะครับสีเทาดำนะครับไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับรถบ้านแท้มือเดียวนะครับมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ 159,000 บาทนะครับผ่อน 3,600 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีนะครับ ราคาสภาพแบบนี้แจ่มๆเลยนะครับ ออปชั่นพอมีนะครับสำหรับ Nissan Sylphy นะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ ได้ออปชั่นไปเลยครับ 1 Push Start นะครับ แล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แล้วก็มีแอร์หลัง แอร์เป็นระบบออโต้นะครับ เย็นทั่วถึงกว้างขวางนั่งสบาย ดูแลง่ายครับ รุ่นนี้อะไหล่เยอะครับสำหรับนิสสันชมได้เช็คได้ทดลองขับนะครับ คันนี้สีเทาดำนะครับ รถสวยพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน ใครสนใจอยากได้ใช้งานชมได้เลยครับ อยู่มีนบุรี บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ เครดิตดีออกรถ0บาท เหลือเงิน 3-4 หมื่นจัดให้ได้ครับ รถสภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ มีปุ่ม พุชสตาร์ทนะครับ แล้วก็มีแอร์หลังนะครับ แอร์เป็นระบบออโต้นะครับ เย็นสบายนะครับ โดยรวมสวยมากๆนะครับ กับราคาและสภาพแบบนี้นะครับ ถ้าเทียบกันในคลาสเดียวกัน Altis Civic Sylphy นี่นะครับ ก็ได้ออปชันนะครับ มีทั้ง พุชสตาร์ท มีทั้งพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แล้วก็จะมีแอร์หลังด้วยนะครับ ไมล์แท้นะครับ ตีว่าประมาณ 250,000 กิโลเมตรนะครับ รถสวยไม่เคยชนเลยนะครับ ไม่เคยชนเลย เป็นมือเดียวไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่เคยแต่งซิ่งนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ใช้งานได้ปกติสมบูรณ์งามๆกับสภาพแบบนี้จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ ผมคัดเช็คมาเรียบร้อย ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจกับงบประมาณและความชอบนะครับ รถโดยรวมได้สวยได้สภาพนะครับ เป็นมือเดียวนะครับ ดูแลดี ใครหาเอาไปใช้งานก็มาชมได้มาเช็คได้เลยนะครับ ปี 2013 สภาพกับราคาน่าสนใจมากๆนะครับ มาเล่นนิสสันได้ในราคา 159,000 บาท กับรถปี 2013 นะครับ รถสวยสภาพดีราคาน่าจับจองเอาไปใช้งานกันได้เลยครับ มาชมทดลองขับนะครับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับ มีบริการจัดส่งให้นะครับ มีบริการจัดส่งให้ได้ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ คันนี้การันตีไปเลยครับว่าไม่เคยชนเลย แล้วก็ไม่เคยติดแก๊ส ไมล์แท้แน่นอนครับ ไม่มีหมกไม่มีกอ 159,000 บาทนะครับ ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้ครับ เครดิตดีออกรถ0บาท อยากเหลือเงินไปปิดบัตรเครดิต 4-5 หมื่นก็ลองมาจัดได้ครับ ลองชมนะครับ กับราคาและสภาพแบบนี้นะครับ เครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนนะครับ รถบ้านแท้ครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับ 159,000 บาท เป็นสีเทาดำ ชุดแต่งรอบคัน เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ยางดอกเต็มใช้ได้อีกยาว เอกสารครบภาษีไม่ขาดนะครับ รับประกันการโอนทั่วไทย รับประกันการจัดส่งนะครับ ใครที่สนใจอยากได้ใช้งาน จะส่งถึงบ้านได้เลยครับ รถสภาพแบบนี้นะครับ โทรเจรจา โทรสอบถามมาชมมาเช็คได้เลยครับ